อ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับไอ้บ้า ไอ้บี้ ไอ้โบ ไอ้แบ้ค่ะ
เซฟิรัสความฝันของเขานั้นคืออะไร เป็นผู้นำของทุกสรรพชีวิตบนโลกใบนี้ยังไงล่ะ ท่านแม่ ผมมาหาแม่แล้ว เรามาทวงคืนโลกนี้ด้วยกันเถอะ ไปสู่ดินแดนพันธสัญญากันเถอะ
Activating combat mode.
แซ็คนายอยู่ไหนเซฟิรอสกำลังจะเผาทั้งหมู่บ้านแล้ว นายต้องมาหยุดเขานะ บ้าเอ้ย
พวกใหม่มากันอีกแล้วไอ้พวกสุนัขรับใช้ของชิระไอ้พวกที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
แกฆ่าชาวเมืองและทำร้ายทีฟาทำไม ตอบมานะเซฟิรอส
ไม่เลวนี่อยากจะเท่าไหร่กันเชียว ยะ ฮะ ยะ คลาวฉันอยากได้พลังของนาย เรามาเปลี่ยนแปลงชะตากรรมไปด้วยกันเถอะ
ไม่มีทาง
บ้านะ
อย่าแกไม่ใช่เซฟิรอสที่ฉันรู้จัก
อย่าปฏิเสธเลย ยอมรับฉันซะ เพราะฉันคือคนที่ถูกเลือกให้ปกครอง ดาวดวงนี้ บอกหน่อยสิ นายสู้ไปเพื่ออะไร
คลาว
แซ็ค
ช่วยหยุดเซฟิรอสที โอบกอดความฝันไว้ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงปกป้องเกียรติยศของโซลเยอร์
อนาคตขึ้นอยู่กับนายแล้ว
ยะ
เป็นไปไม่ได้
เซฟิรอส
โชคชะตานะมันไม่เปลี่ยนแปลงกันง่ายนักหรอกคราว
คลาว นายทำได้แล้ว
อ่ะจบกันไปแล้วนะคะ เหมือนคุณพี่เขาจะอาจจะง่วงเนาะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับไอ้บ้าไอ้บี้ไอ้โบไอ้แบ้ด้วยค่ะ อุ๊ยน้อ เก็บ prop มาคืนคุณพี่แอบกระซิบว่าน้องสาวตัวน้อยท่านนี้จะได้เป็นคนที่จะมาโชว์ให้เราชมจากรายการปีนโต๊ะไวรัลน้องจะมาโชว์อะไรนะเราต้องติดตามชมโอ้โห อะไรเนี่ย นึกว่าเวทีจะพังซะแล้วอ่ะเดี๋ยวขอตัวแทนทีมก็ได้นะคะมารับฟังคำคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการเนาะ ขอเรียนเชิญเป็นคุณเติ้ลชายพุทธนะคะให้คำแนะนำกับโชว์นี้ด้วยขอเรียนเชิญค่ะ
โอเค สวัสดีครับ โอ้ เป็นโชว์ที่อลังการมากเลยครับ รู้สึกว่า มันทำให้ผมเนี่ยเหมือนกำลังดูหนังจริงๆเลยอ่ะแบบเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนดูหนังเลยครับ แบบว่าฉากเนี้ยกำลังฟันกันแล้วมี special เป็นพลุใช่ไหมครับเป็นเหมือนเลือดหรือเป็นเอฟเฟกต์ออกมา มันทำให้เราแบบเข้าใจว่าฉากนี้มันเกิดขึ้นมีพลังเปล่งพลังออกมา แล้วอันนี้ถามหน่อยครับไอฉากเมื่อกี้ที่มี เหมือนชิ้นส่วนอะไรหลุดอันนั้นมันคือเป็นการแสดงเตรียมไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันเป็น magazine ปืนใช่ไหมครับอ๋อคือตั้งใจหลุดใช่ไหมอ๋อโอเคเพราะตอนแรกคิดว่ามัน prop หลุดแต่ว่าเห็นว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นชิ้นที่ถอดได้โอ้อันนี้ถือว่าใส่ใจในการแสดงมากครับอันนี้ชื่นชมเลย เรื่องการ acting แล้วก็ lip sync นี่ก็ชื่นชมเหมือนกันครับเพราะว่าการแสดงของทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่า ไม่มีหลุดเลย lip sync ก็ดี prop ก็โอ้มีไฟด้วยอันนี้ชอบมาก
เฮ้ยดาบติดหลังได้
ขออนุญาตหลบนิดนึง
อะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวจะโดน
ดาบติดหลังได้
ดาบติดหลังใช่ใช่ดาบติดหลังได้อันนี้เห็น
เฮ้ยทำไมมันติดหลังได้ไง
อันนี้น้อยคนจะทำได้นะครับไม่ค่อยได้เห็นคนทำเอาดาบที่ไปติดหลังได้อย่างนี้
มีเมเทเลียด้วยมาเทเลียสี
โอ้ รู้สึกว่าใส่ใจกับ prop แล้วก็รายละเอียดมาก โอ้โอ้เท่เท่เท่ ไม่โหถ้าจะตีนี่ก็คืออาจจะเป็น ในเรื่องของการแสดงเนี่ย ในเรื่องของเอฟเฟกต์แล้วกันเมื่อกี้อาจจะมีการพันกันนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความการเล่นของเรามันไหลลื่นไปหมดแล้วมันเลยทำให้แบบ มันดูไม่เหมือนติดขัดอะไรแต่ว่าก็อาจจะมี ความแบบว่า ดู <laughs> มันดูเหมือนเนี่ยยังพันขาอยู่เลยอย่างเงี้ยฮะ แต่โอเคโดยรวมแล้วเป็นโชว์ที่ดีมากครับประทับใจมากขอบคุณครับผม
ขอบคุณคำแนะนำจากคุณเติ้ลชายพุทธด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ ไอ้บ้าไอ้บี้ไอ้โบไอ้แบ้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ พี่กรณ์ก็ขออนุญาตหลบ
望を送ろう。滅びの始まりだ。